คุณครูสั่งการบ้านให้ไปทำตุ๊กตาในจินตนาการของตัวเอง นี่ของตัวเองทำมาหนึ่งตัว แต่ว่าแอบชอบเพื่อนคนหนึ่งก็เลยทำมาเผื่อเขา หวังว่าเขาคงชอบเราบ้าง นี่เธอไปไหนมา อ๋อผมมาจากข้างหลังโรงเรียนครับ เธอเรามาเล่นพ่อแม่ลูกกันไหม พ่อแม่ลูกต้องทำไงนะก็กอดกันไง คุณครูสั่งการบ้านให้ไปทำตุ๊กตาในจินตนาการของตัวเอง นี่ของตัวเองทำมาหนึ่งตัว แต่ว่าแอบชอบเพื่อนคนหนึ่งก็เลยทำมาเผื่อเขา หวังว่าเขาคงชอบเราบ้าง นี่เธอไปไหนมา อ๋อผมมาจากข้างหลังโรงเรียนครับ เธอเรามาเล่นพ่อแม่ลูกกันไหม พ่อแม่ลูกต้องทำไงนะก็กอดกันไง